มันเป็นยังไงบอกหมอทีฮะ มันอยู่กับขี้ดินขี้โคลนเหรอ มันชอบมากเลยเหรอลูก อะ มันชอบมากเลยเหรอลูก อะไรจะชอบขนาดนั้น เออ นัดรวมตัวเหรอลูก นัดรวมตัวบรรยากาศ ยังบ่ได้ออกมาอีกเด้อครับดิ เก็บบรรยากาศภาพชมชมชมวิวชมวิวครับ เออห่วย ชมวิวชมวิว อาบแดด แดดบ่มีดอก ฝนกำลังสิมาแล้วนี่เนี่ย ถามสี เป็นไงลูก ข่วยข่วย ชอบมาก ชอบมากเลยเหรอหืม อ่า อืม นั่นลง อ่ะตึงลงแล้วตึงลง เอาบรรยากาศยามแลงมาฝาก นัดรวมตัว ชุมนุม มีทั้งหมดเก้าตัว อีก สองสี่ห้า ห้าตัว อีก สี่ตัวเป็นหานอนอยู่ครับ ท่านได้ตื่น ใช่ไหมฟักทอง ฟักทองมาเล่าให้สิ ชอบไหมลูก หืม ทอง เป็นไง บรรยากาศข้างนอกเนี่ยหืม แน่ โอ้ย เราเนี่ยก็มาใกล้เหลือเกินนะ อิจฉาตาร้อนเหรอ ฮะ โอ้โห มายืนใกล้เกินนะ มาใกล้เกินนะ แล้วหน้าตาเราเนี่ยถ่ายไม่ใกล้เกินลูก อยู่กับดินกับทรายเหลือเกินนะ เหลือเกินนะ อย่ามา ไปไปไป ทำจี เอาละค่ะผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อยมา มาพูดถึงหวยฮานอยก่อนครับผม เจ็บหนักเจ็บบ่ครับถ้าผู้ใด สายลูดนะถ้าผู้ใดเข้าสายลูดแล้ว ถ้าผู้ใดมักสายลูดก็คือว่าบนรางเลยเนาะ เข้าบนราง สายจอหมู่ว่านนี่ ต่อให้มาสามตัวแต่เราก็เจาะไม่ได้เลยครับผมสายเจาะหลุดไปครับผม เพราะว่า ตัวเด่นเขาเข่าหมดนะแต่ว่าเขาเจาะบ่เจาะบ่ได้ครับผมเจาะบ่เข่าเลยหมู่ว่านนี่ ถ้าผู้ใด ว่าไว้เสมอนะครับผมว่า ถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุด เฮาต้องตามไว้ หวยเฮาอย่าไปเล่นตั้งแต่ลาวอย่างเดียวบ่ได้เด้อครับ เห็นบ่ครับมันบ่เข้าแล้วเฮาก็เอาคืนบ่ได้ ถ้าเฮาบ่เข้าเฮาก็ต้องไปต่อลาว วี ไอ พี นะครับถ้า เป็นแนวทางเนาะถ้าไผเล่นแต่ลาว แต่ทางที่ดีนะครับเราต้องกันไว้ตั้งแต่ฮานอยนะครับผมถ้าเข้าฮานอยแล้วก็บ่ต้องไปเล่นลาวครับ เข้าแล้วก็ขอให้หยุดเอาไว้ก่อนนะครับผู้ใดมักสายหลุดก็ยังเดินดีอยู่นะ สายจอเมื่อวานต้องขอโทษขออภัยกับสายจอครับสายจอหลุดครับผม สายลูดเข้าบนล่างนะถ้าผู้ใดมักสายลูดยังมัก กะ เป็นเพียงแนวทางให้นะครับผม เป็นเพียงแนวทาง อีกทางช่องทางหนึ่งถ้าผู้ใดยังมักกะ ยังเชื่อมั่นกะ ติดตามกันต่อไปครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม มา มาบอกถึงหวยฮานอยกันจักหน่อยครับหมู่ว่านนี่ครับผม หมู่ว่านฮานอยออกสองสามเจ็ด เจาะบ่มีเจาะบ่มีเนาะเจ็ดเฮาให้วิ่งเจ็ดลูดเจ็ด ล่างออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดมาสองตัวเลยแต่เฮาเจาะบ่เขาครับ สายลูดเข้าสองตัวบนล่างเข้าแล้วก็หยุดครับหยุด โลภมากอย่าโลภมากครับลาภจะหายเข้าแล้วก็พ่อครับผม ส่วนปกติออกแปดศูนย์ศูนย์มันมาได้ยังไงแปดศูนย์ศูนย์มาอีกแล้ว ล่างออกห้าหนึ่งหลุดครับ วี ไอ พี ออกศูนย์เก้าสามล่างออกหนึ่งสี่ ตัวเด่นเฮากะจอว่าเขาครับ เด่นเป็น สี่ เนาะบ่มี สี่ หนึ่งเนาะ โอเคครับผม สายลูดเข้าสายเจาะหลุดครับ ล่าวก็หลุดครับ นี่แหละเหตุผลเนาะเฮาต้องเล่นไว้ตั้งแต่ แรกๆก่อนเลยครับบ่ ถ้าเลือกเล่นนี่มักจะเอาคืนบ่ได้เนาะมันมีแค่ลาวเดียว ถ้าให้ถ้าผู้ใดเล่นแต่ลาวก็อย่าลืมไปตาม ลาว วี ไอ พี ก็แล้วกันเนาะถ้ามื้อใดมีลาว พัฒนาถ้าบ่เข้าก็ตามลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี่ก็เข้าเนาะ เพราะว่ามันไปออกเก้าไปออกลาว วี ไอ พี สามทุ่มครึ่งครับ เป็นเพียงแนวทางให้นะครับเป็นเพียงแนวทางกัน เขาต้องไปต่อเขาต้องมีทุนนะครับ ต้องมีทุนไปต่อเนาะ มา มื้อนี้ครับ วันอังคารหกเมษา วิ่งลูดศูนย์ครับ วิ่งศูนย์ลูดศูนย์จัดไปครับผม กับแนวทาง ตัวแดงครับตัวเน้น ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์สามศูนย์แปด ตัวเน้นครับตัวแดง ศูนย์จับคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์ห้า ลูดศูนย์วิ่งศูนย์มือนี้ครับจัดไปกับแนวทางนะครับผมเป็นเพียงแนวทางให้แนวทางเลือกอีกทางช่องหนึ่งผู้ใดยังมักกะจัดไปครับผม <laughs> ผู้ใดยังมักกะจัดไปครับผมกับแนวทางยังเชื่อมั่นกันอยู่หรือเปล่า มือนี้กะขอให้เขาทั้งเจาะทั้งลูดกันแล้วกันเนาะ มาตัวเด่นครับตัวเด่นมีสองตัว ศูนย์กับแปด ตัวเด่น ศูนย์กับแปด แปดจับคู่ครับ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า จัดไปครับผมตัวกันครับต่อเลย ตัวกัน สามสี่ สามห้า สี่ห้า สามสี่สามห้าสี่ห้า สิบตัวเจาะ สิบตัวเจาะ หนึ่งตัวลูด สายลูดกะ วัดใจไปเลยครับศูนย์ตัวเดียวครับผมวัดใจเขาคือเขาลุดคือลุดเนาะ ให้กำลังใจครับฝากให้กำลังใจดูกันไปนะครับผมต้องติดตามกันไปยาวๆ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเขาบ้างหลุดบ้าง เขาได้ก็หลุดได้หลุดได้ก็ต้องเขาได้นะครับผมต้องเชื่อมั่นกันด้วยนะครับผม มื้อนี้กะขอสายเจาะเอาคืนกันแล้วกันนะ มาจับสามตัวครับ สามตัว หกศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด จัดไปครับผมกับ สามตัว วันนี้ขอเอาคืนให้สำหรับคนที่นะขอให้เข่ากันแล้วกันเนาะเอาคืนให้สำหรับคนที่ ชอบแต่หวยลาวเขาต้องเล่นห้าน้อยไว้นะ เล่นห้าน้อยไว้เอาคืนห้าน้อยกันแล้วกันครับ เขาทั้งสายรูดสายจอกันแล้วกันเนาะ แต่บอกการันตีว่ามันจะมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะบ่มีใครหูว่ามันจะมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นเพียงแนวทางให้ครับผมฝากให้กำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการทำบุญหรือว่าการสนับสนุนทางช่องมาก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆเจอกันใหม่คลิปหน้า